สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับปุยอีกแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้เอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ก็เป็นเมนูกุ้งผัดเส้นบุกนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ มีกุ้งมีเส้นบุกมีไข่นะคะ แล้วก็มีผักกะหล่ำนะคะ ต้นหอมซอยมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ไปทำกันเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ไข่ปุยใช้4ฟองนะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยปุยซื้อมานานแล้วนะคะ คือจะต้องเขาเรียกว่าอะไรล่ะทำให้หมดหมดไปจะได้ซื้ออันใหม่มานะคะ ปุยไม่ค่อยได้ทำไข่นะคะช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวนะคะ เพราะปุยกินข้าวกล่องอยู่นะคะ ก็นานๆจะได้ทำก็เลยต้องใส่เยอะนิดหน่อย เพราะว่าไข่ไม่ใช่เบอร์ใหญ่นะคะ เป็นไซส์ S นะคะ ก็ใช้ได้4ฟองนะคะ มันก็เหมือนกับไซส์ L นั่นแหละค่ะ ที่แบบ2ฟองนั่นแหละค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ปุยก็จะยีๆไข่แบบนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ เตรียมไข่ให้สุกนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็รอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน นี่ค่ะ รอให้ไข่สุกนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเราก็ นี่ค่ะ มา ยีๆไข่ออกจากกันนะคะทุกคน ไม่ให้ไข่ติดกันนะคะ จนเกินไปนะคะทุกคน ก็ให้ยีๆออกให้พอประมาณนี่แหละค่ะ เพราะว่าจะได้คลุกเคล้ากับทุกอย่างได้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็ใส่กุ้งลงไปนะคะ กุ้งนี่ก็เป็นกุ้งแช่แข็งนะคะ เพื่อเอามาละลายน้ำนะคะ นี่ค่ะ แต่กุ้งสดเขาก็มีสีนี้นะคะ เพราะว่าเป็นกุ้งแดงของอาร์เจนตินาหรืออะไรนี่แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปุ้ยก็ผัดกุ้งให้เข้ากับไข่นะคะทุกคน ผัดง่ายๆนะคะ ง่ายๆ รสชาติก็แล้วแต่ความชอบของใครนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผัดได้ประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะทุกคน จากนั้นปุยก็ใส่มะเขือเทศ ลงไปเลยนะคะทุกคน มะเขือเทศของปุยก็จะออกรสเปรี้ยวนิดๆนะคะทุกคนอร่อยค่ะ ต่อไปก็เติมผักลงไปเลยนะคะ ผักลืมไปนะคะ ที่สวนน้อยๆของปุยก็มีผักบุ้งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ผักกวางตุ้งที่แบบเขาแอบเกิดมาอีกนิดหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็เราก็มาผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ผัดผักให้ เข้ากันนะคะ พอได้ที่แล้วก็ผักสุกนิดๆนะคะ เราก็ใส่เส้นบุกลงไปเลยนะคะ เส้นบุกนี่ก็ ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่นะคะ ก็จะแล้วแต่นะคะ พอดีปุยไปร้านหนึ่งมาปุยก็ ซื้อมาไว้เยอะเลยนะคะทุกคน ก็มาแทนวุ้นเส้นนะคะ เพราะว่าบางทีปุย อยากกินเป็นคล้ายๆวุ้นเส้นก็เอามาทำแทนวุ้นเส้นได้นะคะทุกคน วุ้นเส้นปุยก็มีค่ะ แต่ว่า เราใช้เส้นบุกแทนก็อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ก็ผัดจนสุกเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เบาๆสบายท้องนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีผัก มีกุ้ง มีไข่ นะคะ ต่อไปพอได้ที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะทุกคน ก็ เป็นอันว่า ผัดกุ้งเส้นบุกเสร็จแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ ก็ คลุกเคล้ากันไปให้ทั่วถึงนะคะ เส้นบุกนี้ที่เห็นในถ้วยปุยใช้นิดเดียวนะคะทุกคน แบ่งครึ่งนะคะ เพราะว่าดูจะเยอะเพราะว่าผักกับกุ้งก็เยอะแล้วนะคะ ก็เลยใส่ลงไปนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ปุยก็เอา กุ้งผัดเส้นบุกมาฝากทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะ